วันนี้นะคะเราจะไปหาอาวุธในกล่อง Corrupted นะคะ เพื่อที่จะไปบุกยานเอเลี่ยนกันทุกคน อาวุธในกล่อง Corrupted เนี่ยจะสามารถจัดการกับพวกเอเลี่ยนได้หรือเปล่า วันนี้นะคะพ่อเอกใช้คลาส Assassin นะครับ
เขียน
กับโปรแกรมใช้คลาสมนุษย์หิมะนั่นเอง โดยคลาสมนุษย์หิมะนะคะ ที่โปรแกรมเลือกเล่นนะคะ ระดับที่หนึ่งเนี่ยเขาจะมีปืนใหญ่บอลหิมะนะคะ แล้วก็หมวกมาให้ โดยระดับที่สองเนี่ยเมื่อเราโจมตีด้วยปืนใหญ่หิมะหกครั้งนะคะ ก็จะทำให้เป้าหมายเนี่ยเคลื่อนที่ช้าลงนั่นเองครับทุกคน ระดับที่สามนะคะ ปืนใหญ่หิมะของเราเนี่ยจะเติมกระสุนได้เร็วขึ้น วันนี้เราก็จะมาเล่นในโหมดยากเหมือนเช่นเคยนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่เปิดโหมดยากเนี่ยกล่อง Corrupted ของเราก็จะไม่เกิดขึ้นบน map นั่นเองทุกคน อันนี้เพิ่งวันที่หนึ่งเองหาของแล้วก็ถ้าถึงฐานศูนย์วิจัยก็อย่าลืมไปลงคัทเอาท์กันด้วย แล้วเราก็มาขยาย map กันกันก่อนนะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นตัวแผนที่มันก็จะไม่เปิด เราก็จะหาของไม่ได้ด้วย เพราะว่าช่วงแรกๆก็จะหาของลำบากนิดนึง อุ้ยกล่องแดงมาแล้วกล่องแดงในวันที่สองโปรแกรมไปลงคัทเอาท์หรือยัง อุ้ยก่อนหนาม ก็ถือว่าได้แล้วนะ ไม่ต้องการอะไรแล้วตอนนี้
ใช่ใช่
ไม่ต้องการอะไรแล้วได้เกาะหนามมาแล้ว
อยู่เนี่ย
แต่ยังไงก็น่าจะสู้เกาะหนาม Corrupted ไม่ได้หรอก มันน่าจะถึกกว่านะเกาะหนาม Corrupted เนี่ย
เจอเขารับเต็ด
อืมพ่อไปลงคัทเอาท์มาแล้วโปรแกรมต้องไปลงคัทเอาท์ด้วยหรือเปล่า ก็ต้องไปเหมือนกันแหละนี่วันที่สองแล้วนะ เดี๋ยวใกล้เวลาแล้ว ลงคัทเอาท์ปึ้ง เรียบร้อย อุ้ยดูมันถือถุงดิ
ขึ้นนี่
เพิ่งเห็นว่ามันถือถุงแปลกมากเลย <laughs> ทำไมมันทำแบบนั้นน่ะ
หูหู ใช้หูถือเลยเนี่ย
ทำไมคลาสนี้ถือแปลกๆอ่ะ
มันบักมันบัก มันบัก
แม่ก็ว่าตอนที่โปรแกรมถือปืนใหญ่หิมะมันดูลักษณะแปลกๆกัน
เนี่ย ขึ้นใช้หูถือ
<laughs> อุ้ยอุ้ยแรงอยู่แรงอยู่
ต่อต่อ ต่อศัตรู
แต่ว่าเดี๋ยวเราก็ไม่ได้ใช้ปืนหิมะแล้วล่ะดูแล้ว ถ้าเราได้อาวุธจากกล่อง Corrupted มาก็ยังไงเราก็ต้องไปพึ่งอาวุธในกล่องแน่นอน
ก็ต้องใช้ปืนนี้สโลนะ
เอาก็แค่ใช้ให้ตัวมอนมัน slow เฉยๆ แต่มันก็ไม่ได้แรงขนาดนั้น ยิงรัวยิงรัวเลย ยิงรัวยังไม่ตุยเลย ยิงรัวยังไม่ตุยเลย ขนาดยิงรัวนะเนี่ย <laughs> โดนหรือเปล่าไม่โดนอีกต่างหาก เข้าสู่โหมดยากกันนะคะทุกคน ระวังตัวด้วยมีรอยแยกเกิดขึ้นในแผนที่เรียบร้อยแล้วท้องฟ้าก็จะออกเป็นสีม่วงๆแบบนี้นะซึ่งเป็นสัญญาณ ให้ ตัวละครทราบว่าตอนนี้ได้เข้าสู่โหมดยากเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปดูกล่องที่โบสถ์ก็ได้ดูว่าข้างบนมันจะได้ ถุงกระสอบนรกหรือเปล่า อุ้ยตรงนี้ผ้าพันแผลเยอะ ทุกที่จะมีบางทีก็จะมีสองอันบางทีก็จะมีสามอันนี้มีสี่อัน ไปไป อย่าให้พลธนูมันเห็นอย่าให้พลธนูมันเห็นเป็นอันขาดไม่อย่างนั้นเราจะโดนยิงได้แล้ว
ไม่สบาย
เอาไปเปิดตรงโบสถ์ก็ได้นะ โปรแกรมได้กระสอบแล้ว มีรอยแยกเกิดขึ้นอีกหนึ่งที่แล้วนะคะ อย่าลืมไปเคลียร์รอยแยกกันด้วยนะ กลุ่มลัทธิมันดีดกันใหญ่เลยเอ้า
กระโดดกันไหมนี่
ฮะ
นี่ไม่มีปุ่มกระโดด
ไม่มีไม่มีมีเดินอย่างเดียวเดินชนอย่างเดียวตอนนี้เราเดินเจอรอยแยกจุดที่หนึ่งแล้วนะ
อ่า มา
เดี๋ยวจะไปจัดการกับรอยแยกด้วย อืม พ่อเจอกล่อง corrupted แล้วนะ
เออนี่
ใช่ใช่ใกล้ๆกับโปรแกรมนั่นแหละนั่นไงเจอแล้ว เราเจอกล่อง corrupted กล่องที่หนึ่งแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะตามหาอาวุธกันก่อนแล้วก็เดี๋ยววันที่หกนะคะที่เออพรุ่งนี้แล้วนี่ ที่ยานเอเลี่ยน
ขวานมันก็หูเหมือนเดิม
<laughs> เอาขวานทัดหูทำไปได้ เอาหูถือถุงนรกด้วยเป็นไง
มันก็สับได้นะ
สุดยอดไปเลย
สับได้ปกติ
ตอนนี้พยายามมองระยะไกลเพื่อที่จะหากล่อง corrupted นะเพราะกล่องมันสีม่วงมันก็ค่อนข้างจะแบบสะดุดตา นี่ก็ไม่ใช่ว่าปืนหิมะจะจัดการกับ monster ใน map ลาวาไม่ได้
ใช่หรอวะ
ไม่ใช่หมายถึงว่า map ลาวาสิ อันเนี้ย map ธรรมดาก็เข้าใจอยู่ แต่ว่า map ลาวาที่เป็นเป็น map ที่เป็นเลือกไง แย่เลยเอาขวานดีกว่ามั้ง
โอ้
ใช้หอกยังยังดีกว่าปืนโปรแกรมอีกนะ
ดีกว่าเยอะเลย
<laughs> ตัวเองเป็นคนเลือกคลาสนี้มาไง
ใช่
เออชโลช่วยเพื่อนซะด้วย มีไหมมีไหมกล่อง corrupted นั่นไงมีเด็กก็ว่าไปช่วยเด็กกันไป
เผื่อมีกล่อง
อืมเผื่อจะมีกล่อง corrupted อยู่ในถ้ำเด็ก โอ้โหน่าจะไวกว่าเฮ้ยมาได้ไง ไม่จัดการก่อนเหรอโปรแกรมนั่นมาตามลงไปแล้วน่ะไปอัดกันอยู่ในห้องเฮ้ยกล่อง
อ่าขอรับ
corrupted
เด็กที่สอง
เด็กคนที่สองนะคะ ตอนนี้ ยู เอฟ โอมาถึง
อ่าได้นี้มา
map ของเราแล้วนะ
ใช่โอ้ยปืนเหนือหู
<laughs> เอาปูนทัดหู ตอนนี้ ยู เอฟ โอ ได้มาแล้ว มันอาจจะลงจอดแล้วล่ะตอนเนี้ย แกมขวานไหม
หนามนะจ๊ะหนาม
ขวานไหม เอาขวานไหม
พวกเนี้ย เราฉลาดเล่นกัน
ตอนนี้เหนือท้องฟ้ามีวัตถุบางอย่างเกิดขึ้นแล้วนะ เฮ้ย กล่อง corrupted
เฮ้ยเต้นอีกแล้วเห็นแล้ววะน่ะ
โปรแกรมมันไม่เห็นแม่เห็นอยู่
ใช่หนูไม่เห็น
เกาะหนาม
ก็
ขออาวุธหน่อยก็ไม่ได้
บอรี่มาแล้ว
สตรอเบอรี่ โปรแกรมได้ปลูกสตรอเบอรี่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ปลูกพริกด้วยพอแล้วล่ะ เอาอะไรอีก ต้นไม้เหรอ
อ๋อ
วันนี้แฟรี่ใจดี มาพร้อมกันเลยทีเดียว ไม่ต้อง ไม่ต้องกดเพื่อจะเปลืองดอกไม้ละ
คือมัน
กล่อง corrupted กล่องที่สี่ค่ะ จะได้อาวุธอะไร
ลูกซอง มีเครื่องมือนี้แล้วมันก็หายไปแล้วด้วย แล้วเว้ย
อะไรเก็บหน่อยก็ไม่ได้ โอ้ ตอนนี้โปรแกรมมีอาวุธกี่ชิ้นแล้วอะ มีขวานทอแอคใช่ไหม แล้วก็มีปืนสั้น แล้วก็มีไรเฟิลใช่ป่ะ
ใช่ มีเกือบจะครบแล้วนิดนึง
เออ แล้วก็มี แล้วก็มีเกาะหนามเนาะ เฮ้ย ครบแล้วนี่
ยัง
เหลือขวานใหญ่ แค่นั้นเอง
ขวานใหญ่มีแล้วทอยเองไม่มี
อ๋อ โทรแอค โทรแอคยังไม่มี
ใช่
ได้ขวานใหญ่แล้ว เรียบร้อย
โอ้เรียบร้อยเลย
นี่คือความคุ้นชินของผู้เล่น ทั่วทั่วไป ที่เจอถุงยักษ์แล้วก็รีบเก็บโดยที่ไม่รู้เลยว่าเราจะต้องหาถุงนรกเพื่อที่จะเอาไว้ดำรงชีวิต เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ถ้าเราไม่มีถุงนรกจะ เกิดอะไรขึ้น
อันนี้อ่อนขึ้นเลยนะไม่มีถุงนรกเลย
ไม่มีความใจดีใดๆทั้งสิ้น ผ้าพันแผลของฉัน
ดาบนรกเหอะขอดาบนรกจะได้แบบ
<laughs>
ได้ฟันมันกินได้
เออก็ไปหาดาบนรกแล้วกัน
ฟันนะได้ ได้
ขอให้เป็นดาบนรก
เฮ้ยมันเก็บไม่ได้
<laughs>
อะ
อ๋อ เอาลัทธิไปบูชาสิ ได้ดาบนรกไง เอาลัทธิไปบูชาเพื่อจะได้ดาบนรก หรือไม่โปรแกรมไปไปไปตาไอ้นี่แล้วหรอโบสถ์อ่ะ เอ้า ไปแล้วได้ไงอ่ะ
ไม่ถุงนรกมาแล้วอ่ะ
อ๋อ แกไม่ถุงนรกมาแล้วก็เก็บถุงใหญ่อีก
ใช่
อุ้ย เอาหัวยิงปืน <laughs> ซูมเข้าไปดิ
เออซื้องู
โปรแกรมซูมเข้าไปมันตลกมากเลยอ่ะ ทำไมอาชีพนี้ถือปืนแปลกๆอ่ะ <laughs> ตลก อันนี้แอบทำไมอ่ะ ไม่กล้าโจมตีเหรอ ยิงพี่หมีเหรอ ไม่โดน รับ อันนี้เก็บอาวุธ corrupted เอาไว้ใช้กับเอเลี่ยนเหรอ
ใช่
โอ้ยมันคงไม่ใช้จนปืนเสื่อมสภาพหรอกมั้ง อย่าลืมไปดูข้างบนนะ ตัวฐานล้างของลัทธิอ่ะ บางทีมันชอบมีกล่อง corrupted อยู่โอ้ยอันนี้ ติดตรงรอยแยกเลยเหล็ก เฮ้ย ตรงนี้เป็นไอ้นี่ด้วยเหรอโหอันใหญ่ด้วย ต้นใหญ่มาเริ่มเทิม อ๋อ ไม่มี เห็นมันเป็นรากไง
รับเป็ด
เฮ้ยกล่อง corrupted มาเจออีกแล้ว อยู่ตรงถ้ำเด็กคนที่สาม
โอสอง
ขวานใหญ่ วางเอาไว้เผื่อพ่อมา จะได้หยิบไปใช้ได้
เฮ้ยมันมาจากไหน
<laughs> มันโผล่มาเธอโผล่มาจากไหน ตอนนี้เรามาคราฟคอนก่อนนะคะ เพราะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปเอาของที่ยานเอเลี่ยนกลับมา ถ้าเราไม่มีคอนเราก็ไม่สามารถเอาของที่เราตั้งแม่ปลาตั้งใจจะไปเอาที่ยานเอเลี่ยนกลับมานะ การคราฟคอนก็คือใช้ตัว
ห้าเหล็กห้า
เหล็กห้าไม้ห้านะคะ ขอเอาไว้ก่อนเผื่อหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยใช้ อาจจะยังไม่เคยทำเนาะ
ผมหยิบอะไรมาบ้างเนี่ย
ตอนนี้เราก็ไปเปิดกล่อง corrupted นะคะ ได้เยอะพอสมควรแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอาวุธที่เราจะใช้ไปบุกยานเอเลี่ยน ที่เราเปิดจากกล่อง corrupted เนี่ยมีอะไรบ้างนะ อันแรกก็จะเป็น
ลูกซอง
ปืนลูกซองแสนถึกนะคะ อาวุธที่ถูกใจแม่ปลามากๆ อันนี้ ต่อไป อันนี้เป็น Troll Axe นะคะ
อ่าขวาน ป่า
Troll Axe อันนี้ ลักษณะการใช้งานก็เหมือนคูนายเลย ต่อไป
อ๋อขวาน
ขวานใหญ่ อันนี้ Corrupted Axe นะคะ ใช้แทนขวานแข็งแกร่งนั่นเอง ถึกพอๆกัน แล้วก็ต่อไปจะเป็นปืนลูกโม่นะคะ
ปืนลูกโม่
ปืนสั้นตัวนี้นะ ก็ อืม ก็ดีกว่าปืน ปืน ปืนลูกโม่ปกตินะ แรงกว่านิดนึง เดี๋ยวรอให้เช้าก่อนนะ อีก อีกแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราจะไป บุกยานเอเลี่ยนกัน แล้วก็นอกจากอุปกรณ์ที่เปิดจะได้กล่อง corrupted แล้วอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญก็คือค้อนนั่นเองที่โปรแกรมไป craft มาเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาค้อนไปย้ายของนะคะ มา เอามาวางไว้ที่แคมป์เรานะคะ เดี๋ยวแม่ปลาจะย้ายอะไรนะ มาคอยติดตามชมกัน
แอบยิง
เฮ้ยนั่นแน่ยืนหัวเขียวอยู่นั่นมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
โอ้
ตกใจแล้วเอาโปรแกรมไม่ใช้อาวุธล่ะ
เอาต้องใช้ด้วยเหรอ
โธ่แล้วจะไปเปิดหาในกล่อง corrupted เพื่อ
ได้ดาบ redstone
ได้ดาบเจไดมา
ถ้าถือ
<laughs> ถ้าถือเท่อย่าบอกใครเอาถาเอาอาวุธเหน็บหูนี่เราเจอตัวแล้ว
อุ้ย ตัวเดียวตายเลย
ตัวซูมตัวซูมอุ้ยคนแรงอะ ทีเดียวก็แทบจอดแล้วตอนนี้เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะคะโอ้อยาก
โอ้ขวานโอ้ขวานปักเลย
ขวานปัก <laughs> ล่วงด้วยล่วงด้วย นี่นี่มา แมวโอ้เกือบเกือบเต็มเกือบทีเดียวอะ หมดไปครึ่งหลอดกว่าเกือบเกือบจอดเลยอะเอเลี่ยนอะ ไง
งูนัดเดียว
เจอโทรแอคเข้าไปนี่ดู อุ้ย ยิงยิงพร้อมกันพอดี โอ้
แล้ว
นัดแรกก็ครึ่งหลอด้อะ
โอ
สับขาหลอกกันสับขาหลอก มันยิงเราไม่หยุดเลยนะทุกคนหาจังหวะยิงยากมาก
เอ้าผิดตัว
เฮ้ยใช้อันนี้สิไอเอาหัวม่วง โธ่
ไปอีกแล้ว
เออขวานปักเลย สุดจะเท่ โอ้แรงแรงแรงอยู่โอ้อาวุธยังถึกโอ้อันนี้อันนี้สายมาเป็นแบบโหแสงเลเซอร์เลย มาพร้อมกันทุกทิศทางนี่ไงเราเก็บเดียวเก็บเดียวหมดนี่นัดเดียวก็จอดนะใช้ลูกซองลูกซองแสนถึก นัดเดียวจอดนัดเดียวจอดอันนี้มันที่มันยิงยากเพราะว่ามันยิงสวนเรามาตลอดไง สแกนไปมา สแกนเร็วยิ่งกว่าแอปเป่าตังอีก แล้วเราก็มาเจอห้องที่มีหีบเอเลี่ยนนะคะมีกล่องสมบัติเอเลี่ยนอยู่เอา มันรออยู่นะมันรออยู่ว่าเราจะเปิดตอนไหนนี่ไหมมันใช้ช่วงเวลาที่เราเผลอปรากฏตัวขึ้นนะพวกเอเลี่ยนนี่มันสุดแสบจริงๆจัดการไปจัดการไปเป็นไงเรามีอาวุธสุดเทพนะ
มีอีกมีอีก
corrupted รู้จักป่ะอาวุธ corrupted น่ะอาวุธ corrupted เองรู้จักไหม หมดยังหมดยังหมดยัง คอยแอบซุ่มอยู่มันแวบแปลงกายเข้ามา มันจะมาช่วงที่เราเปิดกล่องนั่นแหละ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในของเอเลี่ยนมีอะไรปืนรังสี
ปืนรังสี
นี่เราก็เก็บของไปเก็บของไป
เก็บของไปด้วย
ฉันฉันเอาไปด้วยฉันฉัน ฉันนี่เป็นนี่ค่ะคือสาเหตุที่แม่ปลาเอาค้อนมานะคะแล้วก็อันนี้ตัวตัวไอ้นี่ตัวรังสีเนี่ยตัวฐานฐานรังสีมันไปไป ฐานเรดาร์เอาฐานเรดาร์มันไปด้วยนะคะ
กันโลกกันเลย
หลายหลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าแม่ปลาเอาฐานเรดาร์ไปทำอะไรนะเดี๋ยวไปทำให้ดูที่แคมป์ สามนี่สวยสดงดงามมาก โอ้มีของเทพๆดีๆก็ไม่มาบอกเรากันเลย
ก็
เช้าแล้วนะคะ เดี๋ยวรอวันที่ลัทธิมานะทุกคนเดี๋ยวแม่ปาจะ ทำอะไรเท่ๆให้ดูนี่ไงลัทธิมาแล้วโปรแกรม เข้ากลับไปที่ฐานเลยแล้วก็ไปอยู่บน
คุณกำลังถูก
ไปอยู่บนชาร์จนั่นน่ะชาร์จเลเซอร์ฐานเลเซอร์อ่ะ เราต้องไปยืนแฝงตัวก่อนนะคะก่อนที่พวกลัทธิจะมา นี่ ตัวถือปืนเตรียมพร้อมก่อนเลย มาแล้วทุกคนมาแล้วมาแล้วกลุ่มลัทธิจะมาบุกแล้ว เดี๋ยวดูซิว่า มันจะเป็นไปอย่างที่แม่ปลาคิดหรือเปล่า จะทำได้ไหม ยังมายังมายัง ยังไม่มาเลยเหรอมาแล้วมาแล้ว นี่ทุกคนทุกคนเห็นไหม เห็นไหม
เฮ้ย
ไม่มีใครมองเห็นเราเลยทุกคนอันนี้คือจุดบัฟนะคะที่เขายังไม่ได้แก้เลยนะ
อ่ะถ้าเรายิง
ครั้งที่แล้วก็ แม่ปาก็ใช้วิธีนี้นี่แหละในการโจมตีลัทธิโดยที่ ไม่เสียเลือดสักหยดเดียวนะ นี่ ฐานในตัวเลเซอร์ที่ได้จากตัวยานของเอเลี่ยนนี่มันเท่มากๆนี่แต่ว่าเงื่อนไขของมันก็คือเราจะต้องไปยืนประจำจุดก่อนที่พวกลัทธิจะเข้ามานะคะ ถึงแคมป์ไฟเราดับนะก็สามารถสามารถใช้วิธีนี้นะคะเวลาที่
งงดิ
เราที่เราจะหลบกวางได้นะแต่ว่าก็เหมือนกันเงื่อนไขก็คือเราจะต้องขึ้นไปยืนบนไอ้เจ้าเครื่องตัวนี้ก่อน ก่อนที่กวางมันจะวิ่งเข้ามาที่แคมป์ไฟของเราตอนที่ไฟดับ มันก็จะไม่สามารถมองเห็นเราได้แบบนี้ ทุกอย่างมีประโยชน์ของมันนะคะ ตอนนี้มันก็ยังไม่เห็นเรานะมันก็ยังงงอยู่ไอ้เพื่อนมันตายได้ไงวะเพื่อนมันตายได้ไงวะเอ้ยเอ้ย นี่ ตัวสุดท้ายละ แต่ถ้าเราแต่ถ้าเรายืนอยู่ด้านบนนะคะแล้วก็เรากระโดดลงมาแล้วก็ขึ้นไปอีกอ่ะมันก็มันก็สามารถมองเห็นเราได้แล้วนะ
ป่าแหละมัน แรงสุด
อันนี้อะไรนะ
ตอนนี้เราเข้ามาที่ปราสาทเพชรแล้วนะยังอยู่ชั้นแรกอยู่เลย ไปดูดูความโหดของอาวุธคอร์รัปเต็ดนี่ดาบเจไดด้วยมีดาบเจไดด้วยหรือเราเพิ่งไปขโมยมานะ นี่นี่นี่ดูปืนดูปืนไงทัดหูด้วยนี่นี่เป็นไงฟังก์ชันให้ม่โธ่เป็นไงเอาขวานทัดหู
โอ ย
ทำไม่ได้สิทำไม่ได้สิเธอ โจมตีโดยที่ขวานไม่พังไม่ไม่ตกลงพื้นเลยเป็นไงนี่นี่อยู่ยิงปืนยิงปืนนี่ไงเท่เท่มืออย่างหนึ่งกัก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 โอ้โห
นี่มัน มือดึงนะมือดึงนะแต่
สุดยอด สุดยอดเลยใช่ใช่มือมือลั่นไกกันแต่ปืนอยู่บนหูใช้หูกระดิกใช้หูกระดิก
เออ เออ
โอ้ทำได้ปะล่ะนี่ไงโอ้นี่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 ปืนปืนพังปืนพังโถเอ้ย
เฮ้ยบัง
ใช้หูกระดิกในการยิงปืนติ๊ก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 
ทำไม่ได้ดิพวกเอง
นี่โถเอ้ย บอกเลย วิธีนี้ไซบอกก็ไม่สามารถทำตามได้ นี่นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เออ
ใช่ใช่
ไงเป็นไงเป็นไงใช้ขวานกระดิกกระดิกกระดิกใช้หู นี่ใช้หูแข็งแกร่ง โอ้ ขนาดใช้ผ้าพันแผลยังใช้หูเปลี่ยนนะคิดดู
<laughs> นี่
นี่เป็นไง
<laughs> บังหน้าเลย
แน่กระดิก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 โอ้โห
บังหน้า อันนี้
เน่เหน็บหูด้วยไงเอาผ้าพันแผลเหน็บหูด้วยเท่เลย
<laughs> นี่โอ้โห
นี่โอ้โหย
นี่ใช้หูถือ
นี่ใช้หูถือขวาถือค้อนอ่ะแงกแงกแงก ยิงปืนนี้คนเทพเลยบอกให้ไอ้หูกระดิกเล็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 กเลย นี่เป็นไงไม่เคยเห็นนะดิตกใจอะดิ เท่ใช่ไหมนี่นี่นี่มือ เหมือนมีลอกดึงอะตึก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  อาวุธได้พังไปแล้ว มามามาโธ่เอ
เรียบร้อ้ย
ย ใครๆก็มิอาจต่อสู้กับ Corrupted
กระดิกได้
Corrupted อาวุธ Corrupted ได้ตอนนี้ ที่สุดของที่สุดแล้ว ยิ่งได้เกาะหนาม Corrupted เข้าไปด้วยก็ยิ่งถึกเข้าไปใหญ่
เอาเราเต้นหูกระดิก
เออใช่
ว่ามาทำไม
ให้พ่อไง เผื่อพ่อจะใช้เกาะหนาม เอาละค่ะทุกคนตอนนี้เราก็กลับมาอยู่ที่บ้านแล้วนะตอนนี้เราก็ใช้อาวุธ Corrupted ในการจัดการกับพวกเอเลี่ยนแล้วก็ยึดของที่ยานเอเลี่ยนมาหมดเรียบร้อยแล้วที่สำคัญนะคะที่แม่ปาอยากจะ present เลยก็คือเจ้า ฐานรังสีตัวนี้ละค่ะที่มันมีความพิเศษมากๆเลยสุดยอดไปเลยตัวฐานตัวนี้นะคะเป็น bug ใหม่ที่แนะนำให้ทุกคนนำไปใช้กันนะคะเดี๋ยววันนี้แม่ปานะคะต้องลาไปก่อนแล้วค่ะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะทุกคน